สวัสดีค่ะทุกคน ปิ๋วนะคะจากช่อง Japan เหลาจ้า วันนี้ปิ๋วจะมาแชร์นะคะ ประสบการณ์ของแม่บ้านญี่ปุ่นลูกสามตั้งแต่ตื่นนอนจนเวลารับลูกกลับบ้านว่าทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
Japan เหลา เหลา
Japan ลาว
อันดับแรกเลยคือเวลากาแฟค่ะ Coffee Time อันนี้ตะเกียบเด็กน้อยนะคะ อากิกับมิโตะต้องพกไปโรงเรียนด้วยนะคะ ตะเกียบส่วนตัว ประมาณนี้ค่ะ ก็มาจัดกระเป๋าก่อน กระเป๋าเด็กอนุบาลญี่ปุ่นนะคะ อากิมิโตะจะเรียนโรงเรียนอนุบาลเอกชนนะคะเพื่อนๆ กระเป๋าจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้กระเป๋าของโรงเรียนนะคะ ก็มีน้ำ น้ำเปล่านะคะ ปกติเป็นชาข้าวบาเล่นะคะ แต่ว่าอากิกับมิโตะเขาจะชอบกินน้ำเปล่ามากกว่า ก็เลยใส่เป็นน้ำเปล่าให้ค่ะ ของมิโตะ ของอากินะคะ เราก็เอาตะเกียบใส่เข้าไป ของอากิเขาจะเป็นแบบนี้คู่แบบนี้ แล้วก็มีเอกสารที่เราจะต้องกรอกทุกวัน ก็จะเป็นเช็คอุณหภูมินะคะ ทุกวันต้องกรอก แล้วก็สมุดพก ประมาณนี้ ที่แบบพอไปถึงโรงเรียนคุณครูก็จะให้สติกเกอร์ติดตามวันนะคะ ว่า อ่า วันนี้มาแล้วนะ วันที่ ยี่สิบห้า แล้วครูเขาก็จะติดสติกเกอร์ให้ค่ะ ค่ะ ขายาวไว้เปลี่ยนทิชชู่ เพราะว่าหน้าร้อนเนี่ย โรงเรียนเขาจะมีกิจกรรมพวกให้เด็กเล่นน้ำ ถ้าเปียกก็จะได้มีเปลี่ยน ส่วนของอากิก็จะเป็นกางเกงในนะคะ ใส่ไว้เผื่อ แม่ก็กรอกเอกสารเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก็ไปปลุกเด็กน้อย
อันนี้วันอะไร
วันนี้วันอังคารแล้ว อ่ะ สองคน
ทุกวัน
ยังไม่เปิดตา กินน้องปิดตาใช่ไหม กินรีบกินเลยลูก
อืม ไม่ยาก มาใจตีเว เก่งคือตับตายหมวก
โอเค อ่ะไป อ่ะมินาโต
<laughs>
สมุนขึ้นรถ ขึ้นรถกันแล้วค่ะ โอเค
ว่าท่องเที่ยวท่องเที่ยว
อ๋ออ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆ
เมื่อกี้เห็นท่องเที่ยวสีน้องสีเขียวแล้วก็สีเทา
อ่ะนั่งดีๆค่ะ ตอนนี้จะถึงจะถึงโรงเรียนกันแล้ว
อ่า ที่เรายิง
มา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 
แต่รถคันนี้ตบผมเหมือนแม่อยาก แล้วกลายมาเป็นสีขาวเหมือนครีมหนูอ่ะชื่อชุกจังหรือเปล่า ไม่จะตรงตามกล้องว่าอะไร ไม่จะตรงตามกล้องว่าอะไร
อ่ะใส่หมวกครับ
แล้ว
โบชิ
อาคิปิดนะ เราจะปิดได้ไหม
แป๊บหนึ่งนะแม่เอากระเป๋า ไปเราจะไปโรงเรียนกันแล้วค่ะ
ทำไมทำไมไม่
สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากส่งเด็กๆไปโรงเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาของ พ่อแม่แล้วก็น้องลิกานะคะ อยู่ด้านหลัง เราก็จะไปช้อปปิ้งกันนะคะ เราจะไปช้อปปิ้งกันที่ไหนนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราจะไปช้อปปิ้งเราก็แวะซื้อกาแฟกันก่อนนะคะ กาแฟนี้เป็นกาแฟจาก Family Mart นะคะ ไซส์ใหญ่เหมือนซื้อกินที่ไทยเลย รสชาติก็เหมือนกันเลยค่ะ ถ้าอยากกินกาแฟลาเต้ feel Starbucks นี่ต้อง เซเว่นนะคะ แต่ถ้าเป็น Family Mart นี่จะเป็น feel เหมือนกาแฟ แก้วละสามห้าสี่สิบ แถวตลาดบ้านเราอะค่ะ กินกาแฟก่อน โอเคค่ะ เรามาที่นี่กัน เราจะพาน้องริกะไปด้วยนะคะ ไปน้องริกะ เจเจ
ไม่มี
มันมีจอย
ไม่มี
ขึ้นรถแล้วค่ะทุกคน ได้เสื้อ เสื้อยืดทีเชิ้ตมาหนึ่งตัว ลายหมีภูค่ะ <laughs> ลดราคานะคะ เหลือสามร้อยเก้าสิบเยนค่ะ ก็เลยไม่คิดเยอะเลยค่ะ ซื้อมาเลย เสร็จก็จะไป เบบี้ช็อปนะคะ ไปซื้อของให้เด็กๆ อ๋อ รถนี้เบาะเพียบ อ๋อ มีสำหรับนอนอยู่ข้างหลังด้วย เราจะไปเบบี้ช็อปกันต่อนะคะ เอาเอากระ เด็กน้อยน่ารักเลย แว่นตาว่ายน้ำด้วยป่ะ เนี่ยลายรถไฟก็โอเค เขาชอบอยู่ อืม สรุปเราเลือกลายนี้ให้มินาโตะนะคะ มินาโตะชอบรถไฟชินคันเซ็น ส่วนอากิมีแล้วอะลาย mermaid อะ
And this
ใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่กว่า
อันนี้ป๊าป๊าเลือกชุดว่ายน้ำให้ลูกสาว โอ้ อันนี้ก็น่ารัก เป็นเกงสีดำ
ใช่
ไปเป็นเกงใช่ไหม
อันนี้ชอบ
เออ I think อันนี้ดีกว่า เออ อันนี้สวยกว่า เออ อันนี้สวยกว่า ได้ เป็นเซตเขา เออ น่ารัก เขาชอบอยู่ นี่ป๊าป๊าซื้อเลือกเอง เลือกยูนิคอร์น มีคุงวะ
โอเค
โทมัส อ๋อ โอ้ ใช่ ดีกว่านะ จริงๆแหละ แต่คิดว่าเดี๋ยวเพื่อนเขาก็เหมือนกัน
ใช่
<laughs> ซื้อจากที่เดียวกัน ก็จะเป็นลายเดียวกัน อืม โอเคแล้ว โอเคแล้ว เสร็จเรียบร้อย ในการช้อปปิ้ง ด้วยว่าเที่ยงพอดีนะคะ ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้ว เราก็เลยคิดว่าเราจะแวะทานอะไรกันก่อนนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปรับเด็กๆกันต่อเลยที่โรงเรียนนะคะ เรากะว่าเราจะไม่เข้าบ้าน ก็เลยมีมติเป็นเอกฉันท์ว่า เราจะมากินซูชิกันนะคะ ที่ร้านประจำ อืม เศรษฐกิจดีนะคะ แถวนี้ ขนาดโควิดยัง ยังแบบ ล็อกดาวน์โควิดอยู่นะคะ แต่ดูค่ะรถ <laughs> หนาแน่น หนาแน่นค่ะ หนาแน่น ชื่อกัปปะซูชินะคะ เป็นซูชิสายพาน โอ้โห ร้านนู้น โอ้คิวยาวเหยียดเลยค่ะ ราเมงที่มีชื่อเสียง เราก็ต้อง หยิบก่อนนะคะ กดปุ่มนะคะ เลือกโต๊ะ ที่นั่งของเรา เราก็สั่งเลยค่ะ ก็สั่งอาหาร สามสี่อย่างแล้วนะคะ ตอนเที่ยงลูกค้าเยอะเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เรามาดูว่ามีหน้าอะไรกันบ้างนะคะ น้องลิตาตื่นแล้วค่ะ อ่า น้องลิตา มาแล้วมาริโอ เบิร์นด้วยเกลือค่ะ แอมออเดอร์น้ำน้ำสีขาวนะ สองอย่าง ป้าออเดอร์นี่หรอ เนื้อย่างนะคะ หมูย่าง นี่ค่ะ ของหวาน ก็ น่ากินไหมคะ ติดใจแล้วค่ะ อันนี้นะคะ มีเฉพาะช่วงหน้าร้อน อร่อยมากค่ะ ติดใจ เป็น กระเจี๊ยบเขียวกับ อิกะนะคะ ปลาหมึกสดนะคะ สับๆใส่นะคะ มันก็จะลื่นๆ ยืดๆนะคะ อร่อยมาก อืม อืม จบของป๊าป๊า ค่ะทุกคนตอนนี้อิ่มแล้ว นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเสร็จจากตรงนี้เราก็ไปรอรับเด็กๆกันเลย นะคะ ค่าเสียหาย สองพันห้าร้อย กว่าเยน สองคน ก็กลางๆค่ะ ราคากลางๆนะคะ จากร้านอาหารแล้วนะคะ เราก็จะไปรับเด็กๆต่อนะคะ จบแล้วจ้าหนึ่งวันนะคะ หลังจากที่ไปส่งเด็กน้อยแล้ว ก็ ไปหลายที่เลยค่ะวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ขอบคุณที่ชมจนจบ บ๊ายบาย